สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ วันนี้ป้าแก้วก็ให้น้ำเสร็จแล้วมาดูน้องเล็กทำโคน ป่าลองกองค่ะพี่น้อง มีลมโชยโชยแล้วก็แดดร้อนมากเลย อันนี้ป่าลองกองค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ต้นโกโก้ แต่ยังไม่เสร็จ อันนู้นน้องไทยนอนแล้วค่ะ พอน้องไทยนอนแล้วพี่น้องคะ ไม่มีคนเลี้ยงเนาะเอามาทำงานด้วยกำลังจะเอานอน เนี่ยมันมืดครึ้มมาแล้ว ดูน้องเล็กคาดโคน น้องเล็กมันจะมีเพื่อนแล้ว ป้าจะมีลูกสาวเพิ่มอีกแล้ว ไอ้เล็ก เองหัวหน้า ลูกพี่ไงมันจะมีลูกน้องแล้ว ใช่ไหมแต่เองก็มีลูกน้องแล้ว เองต้องช่วยสอนงานลูกน้องนะ เออ ลูกพี่เล็ก <laughs> มันอ้วนขึ้นหรือมันผอมลงวะน่ะ ผอมหรืออ้วนเล็ก
ไม่รู้ค่ะ
ฮะ
ไม่รู้ค่ะ
หรือมันเตี้ยลง
เรียปลาซุง ดอกกระปัวปูเชียงใหม่
มันทำงานเยอะจนมันเตี้ย มันเตี้ยลงก็ได้หรือมันอ้วน ถ้ามันอ้วนแล้วมันจะดูเตี้ย มันอ้วนใช่ไหมตี มันทอดเหรอ ใช่ไหม ป้าว่ามันทำไมมันแลเตี้ยๆแต่มันอ้วนไงมันถึงเตี้ยลง เอ้ยน้องเล็กค่ะทุกคนค่ะ
ទៀតទៅពេលធាត់ទៀត
ฮะ ไม่ถ้าถ้ามันไม่ไม่อ้วนมันก็แลเหมือนเรามองมันเหมือนสูงไง แต่ทีนี้ป้าว่ามันเตี้ยลงหรือเปล่าวะ
ทอมอาวปะ
ฮะ ใช่เองช่าง
อ้วนอ้วนเสื้อ
เองชั่งน้ำหนักดูหรือยัง
ยังไม่ได้ใช้ตั้งแต่ไหน
ป้าว่ามันอ้วน
อ้วนเสื้อใส่เสื้อเยอะ
เองกลัวดำเหรอ
ค่ะ
กลัวไม่มีแฟน
ใครไม่กลัวดำป้าทา
นี่ไงป้ายังดำเลย ดำยันหน้านู่น
ทาครีมกระปุกละพัน
โอ้โห เองดูเมื่อกลางวันนะป้าลืมหมวกยังหน้าป้าไหม้หมดเลย ไหม้จริงนะ เดี๋ยวก็จะไปพ่นยาก็ไปแหงนแต่แดดอย่างเงี้ยไหม้อีก อากาศบรรยากาศตอนบ่ายค่ะทุกคนค่ะ ทำงานต่อเนื่องเนาะค่ะเนาะ เสร็จป่านี้แล้วก็จะอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็หมดแล้วค่ะทุกคนค่ะทีนี้ก็จะได้ไล่สอยแขนงเนาะค่ะเนาะ ทำงานสวนทุเรียน ไม่ได้หยุดเลยค่ะพี่น้อง มาเด้อผู้ใดว่างมาเข้าสวนทุเรียนด้วยกันค่ะ นี่แหละป้าแก้วบ่ได้ไปทางใดดอกง่วนอยู่ในป่าทุเรียนนี่แหละค่ะพี่น้อง อันนู้นแม่ลูกอ่อน กำลังจะเอาลูกนอน แม่ลูกอ่อนก็ทำงานได้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ สงสารเนาะให้เขาทำงาน เอาลูกนอนเดี๋ยวก็ทำงานได้อยู่เจ้าพี่น้องค่ะ ไม่มีคนเลี้ยง เดี๋ยวอันนี้มันก็ออกมาอีก อันนี้เพิ่งได้สามเดือน เดี๋ยวก็ออกมาอีกหนึ่งคน เป็นสองคน ตุลาไม่อยู่ ไอ้ตุลาไปแล้ว เดี๋ยวเหรอ พูดแล้วคิดถึงมันอยู่นะไอ้ตุลา <laughs> มันไม่โทรมาเลยตุลา
ไม่โทรจ้ะ
โอ้ย คิดถึงไอ้ตุลา แม่มันก็ไม่โทรมาเลยเหรอ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวก็ได้เลี้ยงน้องเมษาและน้อง ถ้าออกสงกรานต์ก็เป็นน้องสงกรานต์แหละ ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะ ป้าแก้วก็จะไปผสมเกสรดอกทุเรียนค่ะพี่น้อง ค่ะ ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ